สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ซันดาฟาร์ม มี เมนูอาหารหวาน มานำเสนอพี่น้องนะครับ เมนูที่ว่านี้คือ มะยงครับมะยงเนี่ยครับ มะยง วิธีการถนอมอาหารนะครับมะยงนี่ มันจะมีปีละครั้งนะครับมีปีละครั้ง ซึ่งลูกของมันก็ พอออกมาก็จะสุก ทีนี้เราก็ จะมีเป็นฤดูกาลแต่ซันดาฟาร์ม มีวิธีการถนอมอาหารด้วยการ ทำให้มะยงเนี่ยครับ กินได้ตลอดทั้งปีนะมีมะยงกินทั้งปี วิธีการทำก็คือคัดเอาลูกมะยงที่ไม่ได้ไซส์ไม่ได้ขนาดนะครับเป็นลูกมะยงลูกเล็กๆหรือมะยงที่ว่าไม่ได้ไซส์ คัดทิ้งนะครับที่มันไม่มี ที่ขาย ไม่ควรจะขายครับราคา ลูกเล็กเกินไปนะครับลูกเล็กเกินไป ก็ คัดเอาเฉพาะลูกที่งอมๆนะครับแล้วก็เอามาปอกเปลือกครับพี่น้องเอามาปอกเปลือก ปอกเปลือกแล้วทำยังไงต่อครับ นี่เดี๋ยวมาดูกันนะครับ หน้าตาของมันก็นี่ครับปอกเปลือกเสร็จแล้วก็ เอามาฝานนะครับฝานเป็นชิ้นๆ หรือบางคนบางท่านอาจจะเอาเมล็ดออกนะครับโดยการควานเอาเมล็ดออก แต่ของซันดาฟาร์มนี้ทำจำนวนเยอะ ไม่มีเวลามานั่งฝานเมล็ดออกนะครับ ก็จะ ฝานเป็นชิ้นๆเลยนะครับฝานเป็นชิ้นๆเนี่ยครับฝานเป็นชิ้นๆแล้วก็ เอามาเชื่อมนะครับ นี่พี่น้องเห็นไหมครับ เนี่ยฝานเป็นชิ้นๆแล้วก็เอามาเชื่อมน้ำตาลนะครับเชื่อมน้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายขาววิธีการทำก็ใส่น้ำลงไปใส่น้ำตาลลงไปแล้วต้มให้เดือดนะครับต้มให้เดือดพอต้มเดือดเสร็จแล้วเราก็เอามะยงที่เราฝานเนื้อมะยงที่เราฝานไว้เนี่ยครับ ใส่ลงไปแล้วต้มให้สุกนะครับ พอต้มให้สุกเสร็จแล้ว เราก็ ปรุงออกนะครับปรุงออกอย่าให้ถึงขนาด เอาแค่สุกนะครับอย่าให้ถึงขนาดเละ พอเราออกแล้วก็เอามาทำให้เย็นตั้งให้เย็น พอตั้งให้เย็นเราก็ใส่ภาชนะ ใส่ถุงใส่ กล่องซุปเปอร์แวร์หรืออะไรก็ได้ครับ ใส่ช่อง freeze เก็บไว้ ใส่ช่อง freeze เก็บไว้นะครับ อยากจะทานเวลาไหนอยากจะกินเวลาไหนก็ ดึงออกมาแล้วมาตั้งให้ละลาย ก็จะได้ความหวานความเปรี้ยวของมะยง แล้วก็ความหวานของน้ำตาล ความเย็นของน้ำแข็ง เวลาร้อนๆออกมากิน หวานชื่นใจมากครับพี่น้อง หวานชื่นใจ มะยงนี้ ซันดาฟาร์มจะทำไว้เยอะมากครับ จะทำไว้เวลา แขกไปใครมาก็จะเอามาเป็นอาหารรับแขก มันจะสดใหม่เสมอนะพี่น้องครับ จะสดใหม่อยู่อย่างนี้เพราะว่าเราแช่ไว้ในช่องฟรีซ นะครับ เราแช่ไว้ในช่องฟรีซบางคนบางบ้านช่องฟรีซไม่ได้ใช้ทำอะไรนะครับ พิจารณาเอามะยงมาทำเนี่ยสุดยอดเลยนะครับ เรียกว่ามะยงลอยแก้วเนาะอร่อยมากแล้วก็ชื่นใจร้อนๆเนี่ยครับซันดาฟาร์มชอบจะเอามากิน ในอากาศร้อนๆพี่น้องลองดูนะครับ ถ้ามีมะยงตกหล่นตอนนี้ทำได้นะครับทำได้ แล้วก็อร่อยด้วยครับ สวัสดีครับ